ครับ รีวิว หลังคาทรงโมเดิร์นนะครับ ซ่อนรางน้ำ วันนี้นะครับ ข้างร่มโพเฮานะครับ บ้านร่มโพสีนะครับนี่ดูหลังคา ซ่อนรางน้ำนะครับแปรคู่นะครับ สองนิ้วนะครับกับหนึ่งนิ้วนะครับวิ่งคู่กันนะครับช่องไฟห้าเซนติเมตรนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ ครับ กำลัง ใส่ รางน้ำนะครับ ครอบด้วย ฉาก นะครับ L อลูมิเนียมนะครับ สองนิ้วนะครับ สีดำนะครับวิ่งยาวเลยนะครับ หลังคายาวสิบเอ็ดเมตรนะครับ อันนี้นะครับก็เพิ่ง ใส่รางน้ำนะครับ พอใส่รางน้ำเสร็จก็จะนะครับ ก็จะใส่แผ่นเมทัลชีตนะครับ ปูฉนวน ยู พี โฟมนะครับยี่สิบห้ามิลนะครับ ท้องนะครับอลูมิเนียมนะครับสีอลูมิเนียมนะครับผม ตามที่ ของบ้านนะครับ ได้เลือกไว้นะครับ ครับยังไงก็คอยติดตามนะครับผม เสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับอันนี้ดูฉากนะครับดูการ ใส่รางน้ำรางน้ำห้านิ้วนะครับวิ่งยาวไปนู่นนะครับ มีท่อน้ำทิ้งนะครับสามนิ้วนะครับ มีท่อระบายน้ำสามนิ้วนะครับผมครับคอยติดตามตอนไปตอนต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ